แค่เพลงเปิดมาก็มันแล้ว ฟังต่อได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม มันจะ Survive ก็ไม่ใช่ เกมสักเกมเหรอฮะ เกมนี้เป็นเกม Battle Royale ฮะ แต่เป็นแบบ 2D เอาง่ายๆคือ คล้ายๆ pubg ฮะ หรือไม่ก็ Free Fire หรือไม่ก็ Fortnite เกมสักเกมอะฮะที่มันเป็นเกม Battle Royale โอเค งั้นผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัดไปเลย โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็อันนี้คือ จุดหมายของคุณคือการเอาชีวิตรอดเหรอ WASD เมาส์นู่นนี่นั่น โอเค ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเกมแบบแนวนี้ แต่เป็นแนวแบบนี้ คือเป็นภาพ 2D มุมมองแบบข้างบนใช่ไหมมุมมองบุคคลที่3อ่าฮะ โอเค หาของแล้วก็ทุบกล่องนะครับ เพื่อจะฆ่าคนแล้วก็จะของ drop อ๋อ เหมือนกับ pubg เหมือน Free Fire เหมือน Fortnite เหมือนเกมพวกนี้ฮะ ฆ่าคนแล้วก็ของ drop โอเคมา ก็หาห้อง อ๋อ โอ้ โอ้ เย่ ฮะดี โอเค เกมก็ภาพแบบปกตินะฮะ ภาพก็ไม่ได้สวยเลยขนาดนั้น คือต้องเข้าไปในโซนใช่ไหมโอเค อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอเนี่ย โอเค ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเกาะเลเวล1โอเค เกาะเลเวล1อันนี้เราทุบได้ไหม นี่ไง ทุบกล่องได้ มีอะไร drop กระสุน9 มม เอามาทำไม เอามาทำไมไม่รู้นะฮะ กระสุน9 มม M4 16 กระสุน 5.56 โอเค ยัด เป๋าเต็ม โอเค เป๋าเต็ม แล้วทำไมปืนมันหน้าตาแปลกๆวะ ปืนไม่น่าจะหน้าตาอย่างนี้นะ ผมว่าปืนน่าจะ ช่างมัน แล้วก็ตรงนี้มีกล่องรูปคอมมิวนิสต์คืออะไร ยิงทิ้ง โอ้ โอ้ ของ drop เยอะมากเลย เอาลูกซองแล้วกัน นี่เราใช้ปืนได้ นี่ก็เป็นกระสุน ใช่ไหม กระสุนลูกซอง จริงด้วย โอเค อันนี้ MP5 โอเค ผมว่าผมใช้ M46 นี่ดีกว่า แล้วคือเราต้องเข้าโซนใช่ไหมอ๋อ เอ้ย มีการเดินในน้ำด้วย แต่ช่วยเปลี่ยนรูปร่างปืนได้ไหม รูปร่างปืนมันหาลากมากเลยอะผมว่ารูปร่างปืนมันแบบ มันไม่ใช่ปืนนะฮะ โอเค อันนี้คือเราเข้าโซนมาแล้วใช่ปะโอเค มีกด อ๋อ มีกดแมปได้ อ๋อ นี่ไง ก็คือแบบวงบีบ เหมือนกับพวกเกมแบบ Battle Royale ปกติเลยใช่ไหม scope คูณ2 ทำอะไรได้วะ scope scope นี่ทำอะไรได้ มันช่วยเราเล็งดีขึ้นเหรอ ไม่ มัน อ๋อ นี่ปะ ใช่ปะ อ๋อ ไม่น่าใช่ เฮ้ย เครื่องบินเหรอ น่าจะเป็น airdrop นะ คิดว่า กระสุน 5.56 อีกแล้ว โอ้ ตรงนี้มีกระเป๋า กระเป๋าเล็กๆ ก็ยังดีกว่าไม่มีฮะ โอเค ตอนนี้คือตัวเรามีกระเป๋าแล้ว โอเค นี่ผมยังไม่เจอคนเลยเนี่ย มันมีคนอยู่ในเซิร์ฟจริงปะเนี่ย มันมีคนจริงๆใช่ไหม เอาละ เอาไปนว่า วงกำลังบีบเข้ามา ไปที่ safe zone ก็เนี่ย ตัวอยู่ safe zone เนี่ย ตรงนี้มีกระสุนปืนพก เอ้ย มีปืนพกด้วย โอเค ลองมาใช้ดู ยิ่งกว่าเดิมอีก รูปร่างยิ่งกว่าเดิมอีก เอาแบบนี้อ่ะ ดีแล้ว ก็ยังดีกว่าปืนพกอ่ะ ช่วยเปลี่ยนหน่อยได้ไหม เปลี่ยนรูปร่างของปืนหน่อยนะ เกมมันจะดีขึ้นกว่านี้มาก เฮ้ย เจอคน ยิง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  โคตรติดกล้องเลย อยา เกมมันเห็นทุกซอกทุกมุมเลยนี่หว่า อยา ฮะ มีคนเล่น4คนนะ โอเค ลองเล่นใหม่ครั้ง อ๋อ คือรูปการเล่นก็ประมาณนี้ โอเคมา ผมเข้าใจละ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเล่นให้ได้แบบชนะดูแล้วกัน เกลียดรูปร่างปืนพกว่ะ เฮ้ย ทำไมผมได้ยินเสียงเพลง เฮ้ย นี่มีเสียงเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ย เอ้า ต้องยิงประตูให้แตกด้วย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเค นี่ไง กล่องรูปคอมมิวนิสต์ กล่องที่ drop ของดี นี่ ยับ เรียบร้อย อันนี้อะไร โอ้ นี่ M46 ยับ กระสุน 5.56 เยี่ยม ฮ่าฮ่า drop ไปเนี่ย เกาะ ซึ่งเรามีอยู่แล้ว นี่ผมก็เดินมานานนะ ผมยังไม่เจอคนเลยเนี่ย คนอยู่ไหนกันหมดแน่ใจนะว่าในเซิร์ฟนี้มีคนเนี่ย อ๋อนี่ไงมันมีเขียนอยู่ฮะ ยังมีชีวิตรอดอยู่5โอเค เข้าใจละ มันก็แสดงว่าเราต้องหาให้เจอใช่ไหม นี่เกม Hide and Seek ใช่ไหมเนี่ยมีส้วมด้วย เรานั่งส้วมได้ด้วยฮะปิดประตูก่อน แคมป์คนรออยู่ในส้วมนี่แหละ รอจนกว่ามันจะมา อยู่ในส้วม ชิดอุบาทว่ะเกมอะไรเนี่ยทำไมเกมมันอุบาทได้ขนาดนี้ เกมอะไรมันอุบาทได้ขนาดนี้เนี่ย เกมที่รูปร่างปืนมันอุบาท อ๋อเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย airdrop อ๋อ airdrop โอเคนี่ไง ฮ่าฮ่า อ๋อ unlock airdrop ได้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนเว้ย เอ้ยมันมีขวานด้วยมันมีขวานมันมีขวาน เอ้ยเรียบร้อย ผมฆ่าคนได้คนหนึ่งแล้ว โอเคแต่ผมต้องเอา airdrop ก่อน เอาตรงไหนยังไง อ๋อต้องยิงของให้พังโอ้โห ของเยอะแยะมากมาย Falling Star นี่คืออะไรชุดเหรออ๋อชุด เกาะ3ระเบิด ระเบิดมือโซดา โซดาอีกแล้วไอคนนี้มันมีขวานด้วยฮะ เฮ้ย อ๋อ มีขวานด้วยเว้ย เกมนี้นึกว่าจะ เป็นเกมที่มีแต่ของอุบาทอย่างเดียวก็มีของที่มันแบบมันก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ผมเจอ กล่องระเบิดใช่ไหมโอเคเฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคนเฮ้ย เอ้ย ไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม ฉันมีดุนที่ยิงออกมาเป็นกระสุนได้ โอ๊ย นี่ไง โอเคกินโซดาก่อนกินโซดา โซดากินไงอ่ะ กดโซดาโซดาเรามีโซดาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมต้องการกินโซดาด่วนเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนะโซดากินไงวะเนี่ย เก็บโซดา เก็บโซดาแล้วโซดากินไง เดี๋ยวก่อนนะโซดากินไงกดอะไรกิน เดี๋ยวนะสวยแล้วไง วงบีบแล้ว มีของแต่ไม่รู้ใช้ไงบ้าเลย ตรงนี้มีซอกอยู่ โอเคใช้แคมป์ได้อยู่ใช้แคมป์ได้อยู่ ตอนนี้กระสุนผมต้องการกระสุน shotgun มากฮะตอนนี้กระสุนผมเหลือศูนย์ละ ผมไปตะเวนหากระสุนดีกว่า มาเนี่ยโอ้โห อะไรอะ airdrop อีกแล้วเหรอ อ๋อ airdrop อีกแล้ว สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ คืออย่าไปยุ่งกับ airdrop ตอนนี้แต่ตอนนี้คือคนมันเหลือแค่2คนนะ แต่ดูเลือดผมดิฮะ เลือดผมจะไม่เหลือ เอาละ นี่ไงกระสุน shotgun กระสุนยัดเรียบร้อย ฮ่าฮ่าชีวิตพวกแกจบละ scope คูณ2กระเป๋าเอ้ยกระเป๋าอะไรไม่มีเลย เฮ้ยมาเอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่เล่นยากมากเลยนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่า พับจี กับอันนี้เล่นอันไหนเล่นยากกว่ากัน แต่จากประสบการณ์เนี่ย ผมว่า พับจี มันก็เหมือนกัน เอาละครับ เอาเป็นว่าผมเกือบชนะละ เกือบได้กินไก่ฮะ แต่ก็จบด้วยการโดนใครก็ไม่รู้ยิงตาย สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะ กับการเล่น ไม่กล้าพูดเลยว่า พับจี จีนแดง แต่ว่ามันคือเกมดีฮะ ที่เป็น 2D ก็คือมันดี โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างฮะที่มันมียกเว้น dislike อยากกดก็แล้วแต่ฮะ ถ้าช่องผมมันไม่ดีก็กดได้เลย อยากกดเมื่อไหร่ก็กดฮะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ